น้ำกับน้ำมันมันแยกตัวกัน เราคนไปตอนแรกเนี่ยมันจะยังไม่ได้เข้ากันถึง 26 องศานะคะ ใช้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยค่ะจุ่มลงไปเลย สุดยอดเคล็ดลับเลย <laughs> คือเมอแรงต้องเย็นสนิทนะห้ามอุ่น ห้ามอุณหภูมิห้อง ต้องเย็นสนิทเท่านั้นนะคะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆ ในการทำเค้กขนม และเบเกอรี่ต่างๆ ในทุกๆวันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเนาะวันนี้นะคะก้อยก็จะมาแชร์นะเคล็ดลับเนาะที่ทำให้ครีมปาดเค้กเนี่ยอยู่ตัวนะคะ อยู่ทนทนร้อนไม่เหลว ก็ทุกคนเคยไหมคะ เคยทำครีมไหมคะ ในที่นี้นะเราจะพูดถึงครีมปาดเค้กซึ่งเป็นบัตเตอร์ครีมไม่ใช่วิปครีมนะคะ คือครีมเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 ประเภทใช่ไหมคะ อย่างที่ทุกคนอย่างที่พวกเราเคยทำกันมาหรือว่าเคยเห็นกันมาเนาะจะมีบัตเตอร์ครีมแล้วก็มีวิปครีม คือ 2 อย่างเนี่ยมันจะต่างกันนะ คือวิปครีมมันก็จะแบบเป็นกล่องสำเร็จเลยใช่ไหมคะ เราไปซื้อที่ห้างแบบนี้ค่ะ มาปุ๊บตีแล้วก็ตีมันก็จะขึ้นเป็นครีมเลยใช่ไหม แต่ว่าตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ยเราต้องมาทำเองนะคะ มาผลิตขบวนการเองด้วยตัวของเราเนี่ยนะ ก็คือตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ย butter ก็แปลว่าเนยใช่ไหมคะ คือส่วนผสมหลักเนี่ยมันก็จะมีเป็นเนยเนาะ แต่อันนี้มันแล้วแต่สูตรนะคะว่าสูตรของใครเนี่ยส่วนผสมหลักเนี่ยเป็นอะไรนะคะ อย่างของที่ก้อยสอนนะคะอยู่ในคอร์สก็จะเป็นสวิสบัตเตอร์ครีมแล้วก็อิตาเลียนบัตเตอร์ครีมเนาะ ส่วนผสมหลักมันก็จะเป็นเมอแรงนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก็จะมาอธิบายให้ฟังทีหลังเนาะโอเคนะคะ เราก็จะมาเริ่มดูกันเลย หลายคนเนี่ยก็จะเจอปัญหาเนาะว่าทำครีมออกมาเนี่ยทำไมมันเหลวมันเยิ้มแบบนี้ค่ะทำยังไงอะไรแบบนี้เนาะคือหลักๆเนี่ยตัวบัตเตอร์ครีมอย่างส่วนผสมของเนยมันจะเยอะนะคะ เราต้องคำนึงเราต้องโฟกัสในเรื่องของเนย ตัวเนยเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มไปเลยนะ ไปที่ข้อแรกเลยนะ ที่จะทำให้ตัวครีมปาดเค้กของเราเนี่ยเซตตัวอยู่ตัวนะคะ สามารถปาดเค้กได้แบบเรียบเนียนไม่มีฟองอากาศ อยู่ตัวทนร้อนเนาะสามารถบีบดอกไม้ สามารถตั้งไว้ข้างนอกเนี่ยได้เป็นนานหลายชั่วโมง เรามาเริ่มที่เคล็ดลับแรกนะคะ ก็คือหัวข้อแรกเลยแหละที่เราจะพูดในวันนี้นะนั่นก็คือเป็นเนย เนยเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะมันต้องเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เนยก่อนที่จะเอามาทำครีมปาดเค้กนะคะ มันต้องอยู่ที่อุณหภูมิห้องเนาะทีนี้ก็มีคำถามอีกนะคะ เนยอุณหภูมิห้องแล้วเนี่ยเนยนิ่มแล้วเนี่ยแต่ทำไมพอทำครีมออกมาทำไมมันยังเหลวอยู่ทำไมมันยังไม่เซตตัว อันนี้นะคะ เดี๋ยวก้อยบอกเลยนะว่า คือในบ้านของเราเนี่ยมันอุณหภูมิไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่ก้อยอยู่ตรงนี้มันก็น่าจะประมาณ 10 กว่าองศานะแต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยมันก็จะร้อนกว่านะคะ เพราะฉะนั้น ตัวอุณหภูมิในบ้านของเราเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะคะบางบ้านร้อนบางบ้านเปิดแอร์เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เอาออกมาไว้ข้างนอกนะคะอย่างน้อยเนี่ย2ชั่วโมงอันนี้เคล็ดลับนะคะเราก็ต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์เอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยวัดอุณหภูมิของเนยเลยใครที่ทำครีมสูตรสวิสหรือว่าอิตาเลียนบัตเตอร์ครีมนะมันต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์อยู่แล้วอุณหภูมิที่เหมาะสมที่ก่อนที่จะเริ่มไปตีกับตัวเมอแรงหรือว่าก่อนที่จะไปทำตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ยอุณหภูมิของเนยนะคะอยู่ที่ 21 ถึง 25 องศาคืออยู่ในอุณหภูมิระหว่างเนี้ย26 ยังได้อยู่นะเดี๋ยวก้อยตีเลยก็คือ 21 ถึง 26 องศาใครที่ชำนาญแล้วทำเค้กมานานแล้วแบบนี้นะคะมันกะเวลาได้นะเราเอาเนยออกมาแล้วก็วางไว้ข้างนอกผ่านไป2ชั่วโมง3ชั่วโมงแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยจับดูถ้าเกิดว่ามันเหลวได้ที่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะแต่ถ้าเกิดมือใหม่เลยนะคะเอาให้ชัวร์เลยนะก็คือให้วัดอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 21 ถึง 26 องศาส่วนตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายสูตรนะคะวันนี้เราจะพูดถึงสูตรของอิตาเลียนบัตเตอร์ครีมแล้วก็สวิสบัตเตอร์ครีมสิ่งต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือเป็นเมอแรงเมอแรงก็คือน้ำตาลมาตีรวมกันกับไข่ขาวมันก็จะกลายเป็นเมอแรงนั่นก็คือเป็นอันนี้เนาะเราสามารถที่จะตีด้วยเครื่องตีมือถือหรือว่าเป็น stand mix เครื่องตีตัวใหญ่ตรงนี้ได้เลยคือสูตรของสวิสกับอิตาเลียนเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเนาะอย่างอิตาเลียนเนี่ยมันต้องต้มน้ำเชื่อมก่อนพอต้มน้ำเชื่อมแล้วก็เอามาเทลงในหม้อของไข่ขาวแล้วก็ตีมันถึงจะออกมาเป็นตัวเมอแรงแบบนี้อันเนี้ยเทคนิคนี้นะคะมันจะทำคล้ายๆกับมาการองนะคะแต่ว่านี้จะง่ายกว่าแต่ว่าสูตรของสวิสเนี่ยง่ายนะคะ <laughs> ทำ3นาทีเสร็จนะคะก็คือไข่ขาวผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็เอาหม้อของชามผสมเนี่ยค่ะไปตุ๋นนะคะบนไอน้ำร้อนคนให้เข้ากันนะคะวัดอุณหภูมินิดหน่อยเล็กน้อยนะแล้วก็จากนั้นก็ยกหม้อเนี่ยมาตีนะคะพอตี3นาทีมันก็ออกมาเป็นเมอแรงแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเมอแรงนะอันนี้นะคะตัวนี้เราสามารถที่จะนำมาบีบให้เป็นคุกกี้เมอแรงอันนี้นะคะก็คือคุกกี้เมอแรงก็คือนำตัวเนี้ยมาบีบแล้วก็เอาไปอบก็จะกลายมาเป็นคุกกี้เมอแรงนะเมอแรงมันใช้ทำอะไรได้บ้างใช้ทำมาการองใช้ทำบัตเตอร์ครีมใช้ทำคุกกี้เมอแรงหรือว่าเป็นขนมที่เราสามารถที่จะแต่งเมอแรงแล้วก็กินได้เลยเพราะว่ามันแบบฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำร้อนแล้วก็คือเตรียมเนยนะคะพอเนยได้ที่ก็มาตีรวมกับเมอแรงตัวนี้นะคะอันนี้ก็คือเคล็ดลับที่2อันนี้ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเมอแรงใครไม่ได้ตั้งยอดขนาดนี้ถามว่าได้ไหมได้นะคะก็คือเคล็ดลับเนี่ยคือตัวเมอแรงที่เราตีออกมาแล้วเนี่ยมันร้อนใช่ไหมคะเพราะว่าเราผ่านขบวนการแบบเอาไปค้างบนหม้ออันนี้สำหรับสูตรสวิสนะคะแต่ว่าสูตรอิตาเลียนเนี่ยก็ต้องต้มน้ำเชื่อมใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอตีออกมาเป็นเมอแรงแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมีความร้อนนะถ้าความร้อนเนี่ยค่ะเราจะไม่ ใส่เนยทันทีนะคะ ถ้าเกิดใส่ทันทีปุ๊บพังเลยนะคะ ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าตัวเนยเนี่ยไม่ถูกกับความร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องเอาตัวหม้อเมอแรงของเราที่ตีมาเนี่ยนะคะ เอาไปไว้ในตู้เย็นเซตตัวในตู้เย็นประมาณสัก10 นาที ลืมไปเลยก็ได้ 1 ชั่วโมงเลยก็ได้นะ จากนั้นพอได้เมอแรงที่เย็นแล้วเนี่ยเราถึงจะนำออกมา แล้วก็เอาเนยเนี่ยตีลงไปผสม มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ตัวเนยนิ่มนะคะ เนยต้องนิ่มอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ อุณหภูมิระหว่าง 21 ถึง 26 องศา ตัวเมอแรงต้องเย็นสนิทเท่านั้น อันนี้ก็กำลังพูดถึงบัตเตอร์ครีมนะคะ ไม่ใช่วิปครีมนะ เดี๋ยววิปครีมเราจะพูดถึงในหัวข้อถัดไปนะคะ พอเมอแรงนะคะ ตีผสมรวมกันกับเนยนิ่มเนยอุณหภูมิห้องเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ก็จะได้ตัวบัตเตอร์ครีมของเราที่มีความที่แบบเซตตัว คือมันเซตตัวเห็นไหมทุกคนมันแบบมันดีมากเลยนะทำยังไงนะคะที่จะให้บัตเตอร์ครีมของเราเนี่ยเนียนมากแบบไม่มีฟองอากาศแบบปาดเค้กแล้วแบบเป๊ะเวอร์นะคะ เทคนิคเลยอันนี้คือหัวข้อที่ 3 นะ เคล็ดลับที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเราต้องตีนานๆ warm ด้วย speed ต่ำสุดตีนานอย่างน้อยนะคะ 20 นาที ก็จะได้แบบนี้เลย เป็นครีมที่เซตตัวเนียนมาก เนียนแบบไม่มีฟองอากาศ ไม่มีที่ติ เสร็จแล้วนะคะ ตัวครีมเนี่ยมันสามารถที่จะทำหลากหลายรสชาติได้เลย อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เราสามารถที่จะขยำสตรอเบอรี่สดๆเนี่ยนะคะ ลงไปในครีมได้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ประมาณสัก 3 นาที คนไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันจะยังไม่เข้ากัน ตัวสตรอเบอรี่เนี่ยมันเป็นผลไม้ที่สด มันจะมีน้ำ พอน้ำกับน้ำมันเนี่ยเนยเป็นน้ำมันนะคะ น้ำกับน้ำมันมันแยกตัวกัน เราคนไปตอนแรกเนี่ยมันจะยังไม่ได้เข้ากัน เราก็ต้องแบบคนนานๆแล้วก็บี้ไปนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ พอเราใส่สตรอเบอรี่ลงไปเนี่ยเราก็จะเติมกลิ่นของสตรอเบอรี่ลงไปด้วย เติมลงไปในชามนี่เลยแล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ มันจะเป็นรสชาติแบบเหมือนกินโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ค่ะ คือมันไม่ใช่โยเกิร์ตนะคะ มันก็คือเป็นครีมบัตเตอร์ครีมเนี่ยที่เราผสมกับเนื้อสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ก็ออกมาเป็นแบบรสชาติเหมือนโยเกิร์ต นอกจากจะเป็นสตรอเบอรี่เราสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย นั่นก็คือเป็นตัวช็อกโกแลตนะคะรสชาติต่างๆ เยอะแยะมากมายเป็นรสบัตเตอร์ครีมรสส้ม รสชาติถั่วต่างๆ รสชาติสตรอเบอรี่รสชาติเยอะแยะมากมาย ตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ไว้ในช่องฟรีซมันอยู่ได้ 1 เดือนนะคะ เคล็ดลับทำยังไงที่ทำให้เนยเนี่ยมันสามารถใช้งานได้นานสุดยอดเคล็ดลับเลย <laughs> นะคะ ที่จะทำให้เนยเนี่ยเซตตัวนะคะ ให้เนยนิ่มอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือเราจะเอาไปตุ๋นนะคะ การตุ๋นเนี่ยเราใช้กับการเคยได้ยินแวบๆไหมคะ ตุ๋นช็อกโกแลต อันเนี้ยเราจะเอาเนยก้อนเนี้ยนะคะ เอาไปตุ๋นนะคะ ก็คือเทน้ำลงไปเศษ1/4ของหม้อ แล้วก็วางค้างบนเตาแก๊สเปิดแก๊สนะคะ ในระดับที่ไฟอ่อนถึงกลางนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดผุดๆมีไอขึ้นมา เราก็จะเอาเนยเนี่ยวางลงไปในชามผสม แล้วก็เอาชามเนี่ยไปค้างบนหม้อที่น้ำกำลังเดือด อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการตุ๋นให้ไอน้ำเนี่ยมันสัมผัสกับตัวชามผสมนะคะ เราจะไม่ให้ชามผสมเนี่ยวางอยู่บนน้ำเลยไม่ใช่นะคะ ชามผสมเนี่ยต้องเป็นชามสแตนเลสนะคะ สแตนเลสมันจะไวต่อความร้อนเนาะ ให้เราจับตามองเนยของเราเนี่ยตลอดเวลาไม่ใช่ตุ๋นลืมเลยนะ <laughs> ถ้าลืมแล้วใช้ไม่ได้นะคะ มันก็จะมีน้ำเหลืองๆออกมาใช้ไม่ได้เนาะตีไปเลยอย่างละ1นาที 1-2 นาทีนะคะ แล้วก็กลับด้านเนยแบบนี้ แล้วก็วัดอุณหภูมิให้อยู่ในระหว่าง 21-26 องศา พออยู่ในระหว่างนี้ก็สามารถนำตัวเนี้ยกลับมาใช้งานเลยนะ ก็คือไม่ต้องรอแบบ 4 ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องรอให้เนยนิ่มโดยอัตโนมัติ อันนี้คือเป็นวิธีเร่งเนยนะคะ ให้มันแบบนิ่มเนาะ แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นเมอแรง เมอแรงเราสามารถที่จะตีเป็นคุกกี้เมอแรง ตีออกมาเป็นเมอแรงแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นคุกกี้เมอแรงแบบนี้นะคะ เอามาบีบแล้วก็เอาไปอบนะคะ พออบมาปุ๊บก็จะกลายเป็นคุกกี้เมอแรง มันก็จะเป็นแห้งแบบนี้เลยนะคะ หัวข้อแรกก็คือเนยต้องนิ่มเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เคล็ดลับที่2คือเมอแรงต้องเย็นสนิทนะ ห้ามอุ่น ห้ามอุณหภูมิห้อง ต้องเย็นสนิทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เคล็ดลับที่3ที่ทำให้ครีมเนี่ยเรียบเนียนสวยงามนั่นก็คือตีด้วย speed ต่ำสุด warm ไปเลยค่ะ อย่างน้อยนะคะ 20 นาที <laughs> warm ไปเลยนะคะ warm ไปเลยนะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เคล็ดลับนะคะ เทคนิคต่างๆนะที่จะมาแชร์ในวันนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ